สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน มื้อนี้ สวัสดีค่ะ ทุมานเฮนสา มื้อนี้ต้อกะสิพาทุกคนไปหาย่างเล่นย่างเที่ยวกันเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ เราไม่มีอะไรทำวันนี้ค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ต้อบ่ได้เข้าป่าเก็บเห็ดนะคะ แต่ว่าต้อกับทุมันสิพากันไปหาเลาะค่ะ มื้อนี้เราสองคนพากันไปหาเลาะ ไปนำกันกับต้อกับทุมันค่ะ ว่าเฮาสิไปหาเลาะหม่องใดกันเนาะจ้า มื้อนี้เนาะ เป็ดป่าค่ะทุกคน เป็ดป่า อุ้ย หยอ เป็ดป่าหน้าใบไม้ร่วงค่ะ เต็มเลยค่ะ มันมาหากินไอ้เศษข้าว เศษอาหารตามทุ่งหญ้าที่เขาเกี่ยวแล้วเนาะค่ะ เยอะมากค่ะ ต้อพาทุกคนมาเบิ่งเนาะค่ะ เส้นทางนี้ต้อสิมาช่วงหน้าร้อนนะจ๊ะ ช่วงหน้าร้อนต้อสิมาปีละครั้งหรือสองครั้ง ไกลจากบ้านต้อประมาณ 3 ชั่วโมง ถ้าต้อขับรถมาเองนะคะ พาทุกคนมาดูสัตว์นะคะ มาดูพวกสัตว์ปีกค่ะ ธรรมดาจะเห็นแต่ช่วงหน้าฤดูใบไม้ออกนะคะ ฤดูใบไม้ผลินะคะ แต่ตอนนี้มีช่วงฤดูใบไม้ร่วงนำนะคะ แถบนี้นะคะ แต่แถวบ้านต้อบ่มีจ้ะ ขาวๆ นี่ก็คือหงส์นะคะ สวอน คือหงส์ หงส์ขาวแล้วก็ห่าน ไม่ใช่ห่านดิ ทั้งห่านทั้งเป็ดป่านะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ พาทุกคนเลาะหาดูสัตว์ป่า แล้วก็เราก็จะเลาะไปเรื่อยๆ นะคะ ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจก็สิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ สวยงามมากค่ะทุกคน เยอะมากด้วยค่ะ สัตว์ป่าสวีเดนนะคะ นี่คือพวกสัตว์ปีก สัตว์ป่าสวีเดนค่ะ สัตว์ปีก พวกห่าน พวกเป็ด แล้วก็หงส์ค่ะ ทุกคนค่ะ ตรงนี้ค่ะ ต้อพามาดูค่ะ ฤดูใบไม้ร่วง เขาสิมาออกมาหากินพวกเศษข้าว เศษอะไรที่ชาวนาเขาเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะทุกคน สิเศษข้าวเศษหยังหล่นเหี่ย พวกสัตว์ก็สิมาหากินเนาะค่ะ De gjort nya det här.
Ser ut som de har gjort ny fasad, ja. Stor båt.
ตอนนี้เรากำลังเข้ามาในตัวเมืองสตรึมสตอดนะคะ เรือลำนี้จะเป็นเรือที่เขาจะไป Var ska de
Till Sandefjord i Norge.
โนเรือ โนเรีย สวีเดน
Norwegen.
โนเรีย นอร์เวย์ค่ะ <laughs> โอ้ กว่าจะนึกได้ กว่าจะนึกได้ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถชมเมืองสตรึมสตอดนะคะทุกคน ไปเลาะกับต้อกับโทมัสเด้อค่ะ เลาะในเมืองกันค่ะทุกคน ต้อจะไปร้านอาหารไทยนะคะ ร้านอาหารไทย ไปหาดูว่าเราจะได้อะไรมั่ง เมืองนี้เป็นเมืองใหญ่แล้วก็สวยงามมากค่ะ สิเป็นเมืองใหญ่แล้วก็สวยงามมากค่ะ ตรงนี้เป็นมุมที่ต้อชอบมากที่สุดเลย นี่ค่ะ จะเห็นหอนาฬิกาเมืองสตรึมสตอดนะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นมุมที่ชอบมาก
Två, tre gånger om dagen.
เรือออกแล้วค่ะ เรือใหญ่ออกแล้วค่ะ เรือลำนั้นจะไปโนเวย์นะคะทุกคน ถึงแล้วค่ะ Asian Market นะคะ
Asian Markets.
อ๋อ Market
Market.
โอเค ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตีนไก่ 29 29 Ja.
Hönöfötter.
Ja. Jag har hemma också, men jag vill ha mer. Vad är det här då? Kyckling. พวกนี้จะเป็นอาหารโซนไก่ค่ะ ต้อได้หัวปลาไปแล้ว ต้อได้หัวปลาไปแล้วสองหัว หัวละ 15 Hur mycket kostar den? โซนนี้จะเป็นพวก ตรงนี้จะมีอาหารไทยหมดทุกอย่างนะคะทุกคน ถ้าต้องการก็มาตรงนี้จะถูกมากค่ะ เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุด ขนมจีน มาม่า ก๋วยจั๊บ ก๋วยเตี๋ยว มีหมดทุกอย่าง โซนนี้จะเป็นพวกขนมจีน เส้นขนมจีน ก๋วยเตี๋ยวค่ะ แถบนี้นะคะ Här igår jag har köpt den zon.
Mm.
Vad är en sån? ตรงนี้จะเป็นพริก ข้าวเหนียวข้าวเจ้า สมอ
Mm.
ลาวรีด
Är det laurris det?
หยอ
Vill du ha det?
Iblandก็ vill ha, ibland vill inte ha.
Ja, men det är inte farligt.
ได้เยอะอยู่นะเนี่ย <laughs> ไปโอกาเฮมเลยอะวันนี้ก็สิกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน ได้ของเยอะแล้ว <laughs> กลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้เรามาช้อปปิ้งกันค่ะ ตอนนี้เขาก็ไปสั่งอาหารไปนั่งกินในรถนะคะ เราจะกลับบ้านกันค่ะทุกคน ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะกลับบ้านกันค่ะ Tack.
Har du?
Ja, ja, ja.
Ja.
ได้อาหารแล้วค่ะ อาหารของเราวันนี้นะคะ โคโรโมส เอโคโรเวเมนมูสก็ ตรงนี้จะเป็นเมืองสตริมสตอร์นะคะ ตรงนี้ค่ะ ทะเลตรงนี้คือตรงที่เรามาหาเก็บหอยอีกฝั่งหนึ่งนะคะนี่ตรงนี้จะเป็นในเมือง ต่อกับสามีก็สิจอดรถนั่งกินข้าวกันนะคะก็เลย ต่อกับมาถ่ายวิวสวยๆให้ทุกคนดูเนาะค่ะ